เริ่มหมุนพวงมาลัยตอนไหนดี เอาตัวถึงเอาหูถึงก่อน ไม่โดนเสาไฟฟ้าก็จริง แต่จะชนพี่ บี เอ็ม เขา ระยะเบรกเท่าไหร่ถึงพอดี ชื้อเล็งมาฉันจะกดระยะนี้เอาให้มันไปอยู่ที่ตูดเขา เราจะเลี้ยวออกพ้นไม่พ้น เลี้ยวออกพ้นไม่พ้นเล็งฝั่งเดียว อีกฝั่งหนึ่งก็ชิดเกินหรือห่างเกิน ถอยเข้าซอง ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องหยุดในตำแหน่งนี้เท่านั้นถึงจะถอยได้ ตอบคำถามให้ทุกท่านช่วยให้ทุกท่านสามารถขับรถได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นโดยที่ไม่ต้องท่องจำเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ครับผมได้รวบรวมคำถามจากการที่ผมไปทำ driving coach มา และจากคอมเมนต์ในช่องทางต่างๆของผมนะครับว่ามีคำถามไหนที่มือใหม่หรือผู้เริ่มต้นมักจะถามผมและผมจะตอบว่าอย่างไร ผมได้สรุปมาในคลิปนี้แล้วครับกับคลิปที่มีชื่อว่า สิบ คำถามยอดฮิตของมือใหม่ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับไป หนึ่ง ผ่านที่แคบดูอย่างไรว่าพ้นหรือไม่พ้น เรื่องนี้ครับผมแนะนำให้ฝึก Car with Sense มาก่อน จะทำให้เรารู้ระยะของรถครับ หลังจากนั้นครับ ถ้าเราเจอที่แคบเนี่ยประเมินสถานการณ์ไกลๆเลยว่าระยะเนี้ยเราผ่านได้ไหม ถ้าคิดว่าผ่านได้ไปครับ แต่ว่าถ้าคิดว่าผ่านไม่ได้หรือไม่มั่นใจชะลอช้าๆดูก่อนได้ ถ้าเราคิดว่าไปได้อ่ะค่อยๆไหลไป แต่ถ้าแบบไม่มั่นใจอันนี้ไม่ต้องฝืนก็ได้ครับ แต่จุดตายของมือใหม่นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการหลบแล้วไม่ได้หาทางหนีทีไล่หรือทางออกไว้ครับ มือใหม่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าฉันเนี่ยอยากจะหลบเข้าไปลึกๆ หลบเข้าไปเยอะๆ จนตัวเองเนี่ยเอาตัวรอดออกจากสถานการณ์นั้นไม่ได้ บางทียัดเข้าไปลึกเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องออกมาอย่างไรนะครับ ข้อนี้วิธีแก้ก็คือ ถ้าเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องหลบ เราจะต้องเหลือพื้นที่ไว้ด้วยครับว่าเราเนี่ยหลบเขาไปแล้ว เราจะต้องมีทางออกครับ อย่างน้อยๆ เหลือทางให้เราสามารถเลี้ยวออกได้ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเวลาที่เขาเนี่ยผ่านพ้นไปแล้วสถานการณ์แคบๆนั้นผ่านพ้นไปแล้ว มือใหม่ครับจะกลัวอย่างนี้ เราจะเลี้ยวออกพ้นไม่พ้น เลี้ยวออกพ้นไม่พ้นแล้วตาเราก็จะโฟกัสกับตรงนี้ครับ เราจะไม่ได้ดูเลยครับว่าจริงๆแล้วอ่ะตรงเนี้ยด้านขวาเราเนี่ยมีพื้นที่ให้เราเลี้ยวออกง่ายๆได้แล้วนะ เราดูสถานการณ์เขาผ่านไปแล้ว เราจะต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้าทางนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็เลี้ยวออกทางนี้เลย แล้วอีกจุดตายหนึ่งสำหรับมือใหม่นะครับ นั่นก็คือการดูแค่ฝั่งเดียว เราอาจจะเอาฝั่งนี้พ้นเป็นหลักไว้ก่อน อ้าว และอีกฝั่งหนึ่งล่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะตอบไม่ได้เลยครับ พ้นไม่พ้น เราครับควรที่จะต้องขับให้มันกลางสถานการณ์ไม่ใช่ว่าฉันเอาฝั่งนี้พ้นแล้วอีกฝั่งหนึ่งขูดหรือถ้าเราเล็งฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะชิดเกินหรือห่างเกินมันก็จะทำให้เราเอาตัวรอดออกจากสถานการณ์นั้นได้ยากลำบากด้วยเช่นกันครับ สอง หมุนพวงมาลัยเท่าไหร่ผมครับตอบได้เลยครับว่าเรื่องของการหมุนพวงมาลัยเนี่ยเราไม่สามารถที่จะวัดกันเป็นองศาได้ครับเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องหมุนพวงมาลัยเท่าไหร่ก็ได้ให้มันอยู่ในเลนที่เราต้องการในจุดที่เราต้องไปเท่านั้นครับเราจะไม่ได้สนเลยโลโก้เท่านี้องศาเท่านี้ นี่และเราจะดูแบบนี้ครับเนี่ยเราควรจะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวไปอยู่เลนซ้ายเราก็จะหมุนไปเรื่อยๆจนกว่ารถนี่จะเข้าเลนซ้ายแบบนี้ครับ เราครับ จะใช้พวงมาลัยเป็นแค่เครื่องมือในการบังคับรถครับ พวงมาลัยไม่ใช่เครื่องมือชี้วัดว่าเราทำถูกหรือทำผิดครับนี่ มันคือแค่เครื่องมือในการกระทำตัวของรถคันนี้ครับรถคันนี้มันจะต้องอยู่ในเลนใช่ไหมครับเรามีหน้าที่แค่หมุนไปให้มันเนี่ยอยู่ในเลน ที่เราควรจะต้องอยู่เหมือนเดิมเนี่ยครับเห็นไหม ถ้ามันไม่อยู่เรามีหน้าที่เพิ่มสมมุติว่ามันจะบานไปทางนู้นนะครับเนี่ยเลี้ยวไม่พอเลี้ยวไม่พอเรามีหน้าที่หมุนเพิ่มหมุนเพิ่มหมุนเพิ่มให้มันกลับมาเวลาเกิดอะไรขึ้นมาไม่มีใครมาขอดูพวงมาลัยเราครับเขาอยู่ข้างนอกเขาก็รู้แล้วครับว่าคันนี้เลี้ยวอยู่ในเลนไหมฮะสามจะเริ่มหมุนพวงมาลัยตอนไหนดีบางท่านอาจเคยได้ยินมาว่าจะต้องเอาตัวถึงเอาหูถึงก่อนใช่ไหมครับถึงจะเลี้ยวไม่โดน ใช่ครับ เราอะเลี้ยวไม่โดนขอบของเราก็จริงหรอกแต่ว่าถ้าจังหวะที่เลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะไปกินเลนชาวบ้านแบบนี้เลยครับนี่ตรงนี้มีเสาไฟฟ้านะผมจะเอาตัวถึงปุ๊บเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเนี่ยแล้วดูดิ ตายละโอ้ยเลี้ยวไม่ได้ครับเห็นไหม อันนี้ครับก็คือ การเอาตัวถึงเอาหูถึงครับเห็นปะ ผมเนี่ยไม่โดนเสาไฟฟ้าก็จริงใช่แต่ผมจะชนพี่ บี เอ็ม เขา นี่ครับเนี่ยเอาตัวถึงเอาหูถึงหน้ายื่นไปนู่นแล้วแล้วถึงจะได้เลี้ยวเนี่ยครับอันตรายมากเลยนะ เราไม่ชนของเราก็จริงแต่เราจะไปชนคนอื่นครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นการเลี้ยวมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย ทางแยกเราดูไว้ก่อนว่าตรงเนี้ยเราพื้นที่เราเนี่ยใช้ได้ไหมมีอะไรที่จะต้องระวังไหมอ๋อมีเสาอยู่ลึกๆไม่เป็นไรผมค่อยๆชะโงกเนี่ยเริ่มหมุนละเห็นไหม เริ่มหมุนละเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนี่ครับเนี่ย ไม่ได้ยื่นหน้า ไปหาชาวบ้านเลย เขาก็ยังพอสวนไปได้ผมก็ยังเลี้ยวออกมาได้ นี่ครับเดี๋ยวลองดูจุดนี้นะครับผมจะเลี้ยวเป็นโค้งแล้วนะครับ ช้าลงชะลอได้เบาได้เบรกได้เสาไฟฟ้าอยู่ตรงนู้นใช่ไหม แต่ว่าคราวนี้เนี่ยผมเริ่มเลี้ยวก่อนเสาไฟฟ้าอีกเลี้ยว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 แล้วลองดูนี่ครับเห็นปะ สวนกันได้เนี่ยเนี่ยเห็นปะเขาไม่ต้องหลบไม่ต้องช่วยผมเลยผมก็เลี้ยวหน้ามุดอยู่ในเลนได้ไม่มีใครจะต้องทำอะไรเลยต่างคนต่างอยู่ในเลน ไม่เดือดร้อนกันแน่นอนครับ สี่ เว้นระยะหน้ารถเท่าไหร่ เรื่องนี้ครับเราอาจจะเคยได้ยินกันมาว่าเราจะต้องเอาหน้ารถเราให้เห็นทะเบียนเขาหรือว่าจะต้องเอาฝากระโปรงหน้าเราไปจุ่มอยู่ที่รอยยางของเขามุมยางของเขา อันนี้ครับผมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้จำเป็นถึงขนาดนั้นครับสรีระของรถแต่ละคันไม่เท่ากันรถเขาก็ไม่เท่ากันรถเราก็ไม่เท่ากันความสูงของตัวเราคนนั่งขับก็ไม่เท่ากันเราลองดูทุกคนบนถนนนะครับว่า แต่ละคันเนี่ยเว้นเท่ากันไหม มีใครเนี่ยถือตลับเมตรไปวัดไหม มันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยครับอยากจะเว้นระยะประมาณไหนระยะไหนที่เราเนี่ยรู้สึกว่ามันโอเคปลอดภัยไม่ใกล้ไม่ห่างเกินไปครับสวยแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องเล็งกับคันอื่นเลยครับ ห้า ระยะเบรกเท่าไหร่ถึงพอดี หลายๆท่านครับก็จะกังวลว่าฉันเนี่ยจะต้องเบรกระยะไหนถึงจะไปหยุดได้พอดี ผมอยากจะบอกกับทุกท่านว่าการหยุดรถมันไม่ใช่คำว่าพอดีแต่ว่ามันต้องพอเหลือครับพอเหลือหมายความว่าเราจะต้องหยุดได้โดยที่ระยะมันเหลือให้เราทำได้อย่างนุ่มนวลแล้วก็เหลือโดยที่เราเนี่ย ไม่ชนแน่ๆครับเพราะว่าถ้าเราตอบว่าเราใช้ระยะที่มันพอดีแล้วถ้ามันไม่พอดีล่ะ เราครับสามารถชะลอก่อนเบาก่อนช้าลงก่อนได้ครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปหยุดระยะนั้นพอดี ตอนนี้ผมเห็นแล้วครับว่า ข้างหน้าเขาหยุดติดไฟแดงนี่ผมเบรกตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ยเบรกเนิ่นๆค่อยๆไหลไปเนี่ยทุกคนทุกคันเบรกเห็นไหมทุกคนทุกคันเบรกประคองเข้าไปเนี่ยค่อยๆรักษาระยะห่างอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปประมาณนี้อ่าโอเคระยะนี้สวยฉันหยุดระยะนี้ดีกว่า เห็นไหมครับเขาเบรกกันเนิ่นๆทั้งนั้นเลยไม่ได้มีใครที่ชื้อเล็งมาฉันจะกดระยะนี้เอาให้มันไปหยุดที่ตูดเขาไม่ครับเขาเผื่อเหลือแล้วถ้ามันเหลือเยอะเขาปล่อยไหลเข้าไปครับมันจะทำให้เราเบรกนิ่มด้วยระยะเบรกเราจะเหลือด้วยเราจะขับปลอดภัยด้วย คนนั่งข้างก็ไม่เสียวคนในรถข้างหน้าก็ไม่เสียวครับเบรกเผื่อเหลือดีกว่าครับหกดูอย่างไรว่าขับกลางการขับรถบนท้องถนนครับไม่ใช่แค่ว่าฉันอยู่ในเลนแล้วฉันจะค่อนซ้ายค่อนขวา ได้ซะทั้งหมดซะทีเดียวนะครับ การขับรถบนท้องถนนครับถ้าจะให้ดีเลยนะเราเนี่ยควรที่จะกลางๆสถานการณ์หรือถ้าสถานการณ์มันโอเคเราควรที่จะกลางเลนไม่ใช่ว่าฉันเนี่ยเล็งเอาตัวฉันชิดเส้นนี้อ่าชิดเส้นขวาไว้อ่าโอเค ถ้าวิ่งขวามันก็พอที่จะทำได้แต่ถ้าวิ่งเลนอื่นล่ะ มันจะรู้สึกแปลกๆเลนข้างๆเขาก็จะ คิดว่าเอ๊ะถนนต้องกว้างแล้วจะมาเบียดฉันทำไม เราลองถามย้อนกลับครับว่าถ้ารถที่ขับค่อนๆเหมือนจะเบียดเราเนี่ยเหมือนจะกินเลนมาฝั่งเราเนี่ยเราชอบไหม ถ้าเราตอบไม่ชอบอืมคนอื่นก็ไม่ชอบเหมือนกันครับ อ่ะ งั้นคราวนี้เราอยากขับกลางแล้วแต่ว่าจะดูอย่างไรล่ะว่าอันไหนกลางหรือไม่กลางเราลองดูครับ ซ้ายห่างประมาณนี้ขวาห่างประมาณนี้อ่าโอเคแต่ว่าถ้ามันไม่เท่ากันเราสามารถเอียงแต่งเอาได้ครับเอียงแต่งนิดนึงเราลองดูนิดนึงอย่าไปดูมันนานครับดูแค่แวบเดียวดูระหว่างตัวรถกับเส้นฝั่งซ้ายดูระหว่างตัวรถกับเส้นฝั่งขวานี่ครับมันจะแวบตาดูประมาณนี้ปึ๊บอ่าซ้ายปึ๊บอ่าขวาโอเคครับตรงนี่ครับมันจะไม่ดูนานมันดูแค่วิเดียวถ้าเราดูนาน เนี่ยเราจะกลัวข้างหน้าเราจะช้าลงแล้วมือใหม่ถ้าดูนานมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยรถมันจะเอียงครับดูนานไม่ได้อย่าดูนานดูแว็บหนึ่งรู้ปุ๊บแต่งปั๊บคราวนี้เราเอากลับมาปรับใหม่ครับอ๋อตอนนี้ฉันรู้แล้วเมื่อกี้ฉันค่อนขวาเดี๋ยวค่อยๆแต่งดูก่อนนะอ่าโอเคซ้ายประมาณนี้ขวาประมาณนี้อ่าโอเคน่าจะกลางแล้วนะเราก็มองวัดระยะนิดนึงก็จะช่วยให้เราขับได้กลางในทุกๆสถานการณ์ได้ครับเจ็ดจอดซองเฉียงดูยังไงให้จอดตรงเราเนี่ยสามารถจินตนาการช่องจอดของซองเฉียงให้มันเป็นเลนต่อจากเลนที่เราอยู่อ่ะตีโค้งไปเราคิดซะว่าเราจะต้องขับรถไปตามเลนไปตรงเลนนั้น จะขับไปต่อเนี่ยเราทำยังไง บนถนนทำยังไงจอดรถทำอย่างนั้นได้เลยครับเล็งไว้และเลี้ยวเข้าไปมันจะเข้าไปแบบโบ๊ะสวยๆแม่นๆได้โดยที่ไม่ต้องท่องจำเลยครับแปดเร็วเท่าไหร่ดีเรื่องนี้ครับก็ต้องตอบทั้งสองด้าน ด้านแรกนะครับนั่นก็คือในเรื่องของกฎหมายครับเราครับก็ควรที่จะใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนดดูป้ายก็ได้ครับเส้นนี้เขาให้ใช้เท่าไหร่เราก็ใช้ตามนั้นก็ได้และอย่างที่สองนะครับนั่นก็คือ กลมกลืน เพราะการขับรถครับมันไม่ใช่ว่าขับช้าเต่าๆเท่านั้นถึงจะปลอดภัยครับ เราครับควรที่จะต้องทำตัวกลมกลืนครับกลมกลืนทั้งบนท้องถนนนั้นที่อยู่กลมกลืนทั้งในเลนที่เราเลือกครับเนี่ยถ้ามันช้าเกินไป มันก็ไม่ปลอดภัยที่จะอยู่เลนนั้นครับแล้วกลมกลืนยังสามารถทำให้เราเนี่ย เปลี่ยนเลนได้ง่ายอีกด้วยนะครับพอความเร็วมันใกล้ๆกันทั้งถนนเนี่ยอยากไปเลนนั้นก็เปิดไฟเลี้ยวเอียงเข้าอยากไปเลนนี้ก็เปิดไฟเลี้ยวเอียงเข้าได้ครับแต่ว่าถ้าความเร็วมันต่างกันเกินนอกจากอันตรายแล้วเปลี่ยนเลนลำบากอีกด้วยครับเก้าเปลี่ยนเลนดูอย่างไรว่าเปลี่ยนได้ เรื่องนี้ครับประกอบกันด้วยสองอย่างหนึ่งคือเรื่องระยะห่างที่เรามีสองคือเรื่องของความเร็วที่เราและเขามีครับระยะห่างคือเนี่ยครับเราลองดูว่าเวลาเราขับรถอ่ะเรารู้สึกสบายใจกับการเว้นระยะด้านหน้าเท่าไหน เรารู้สึกสบายใจกับการที่เขาเปลี่ยนเลนด้านหน้าเราเท่าไหนเราครับเอาระยะนั้นน่ะระยะด้านหน้ารถเนี่ยประมาณเนี้ยเอามาแปะ ไว้ในกระจกข้างเราได้เลยระยะประมาณนี้ฉันโอเคนะอ่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยฉันจะเปลี่ยนเลนเนี่ยฉันก็จะเปลี่ยนเลนด้วยภาพประมาณนี้เราเอาภาพนั้นอ่ะ มาต่อวางต่อกับรถเราในกระจกมองข้างได้เลยครับเราก็จะสามารถได้ระยะปลอดภัยของตัวเองที่มันสอดคล้องกันทั้ง ความเร็วณสถานการณ์นั้นๆด้วยอ่ะต่อมานะครับนั่นก็คือในเรื่องของความเร็ว เพราะว่าถ้ามีระยะห่างอย่างเดียวแล้วเนี่ย ถ้าความเร็วมันต่างกันเยอะเกินผมอยู่สี่สิบเลนพี่เขาหกสิบมันต่างกันเยอะเกินใช่ไหมครับเวลาเปลี่ยนเลนเนี่ยระยะห่างผมมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพี่เขาก็จะมาใกล้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ พอระยะห่างมันหมด คราวนี้ก็เปลี่ยนไม่ได้ละ ทำยังไงดีถึงให้ระยะห่างนั้น ไม่น้อยลงหรือมากขึ้น คราวนี้ครับมันก็จะต้องใช้ความเร็วเข้ามาเกี่ยวข้องละ อย่างแรกผมดูก่อนผมเนี่ยสบายใจกับการเปลี่ยนเลนไปข้างหน้าพี่มาสด้าความเร็วประมาณนี้อ่ะโอเคไหมผมขอเพิ่มความเร็วให้ กลมกลืนกับพี่มาสด้าเขานี่ครับพอความเร็วผมเนี่ยเท่าเท่ากันกับพี่มาสด้าแล้ว ระยะห่างมันก็ไม่น้อยลงครับแต่ว่าถ้าผมอยากเอาง่ายขึ้นอีกผมก็สามารถเติมคันเร่งจูด ให้มีระยะห่างเพิ่มขึ้นได้เนี่ยพอกดคันเร่งจูดๆนี่เห็นไหมครับระยะห่างมันก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วพอใจระยะห่างไหน ก็ไปได้เลยครับก็ไปได้เลยสิบถอยเข้าซองดูอย่างไรว่าถอยได้การถอยรถไม่ว่าจะเป็นการถอยเทียบขนานหรือถอยเข้าซองครับ เราเนี่ยจะต้องมีพื้นที่ให้เราสามารถถอยได้ซะก่อนมีพื้นที่แปลว่าเราครับจำเป็นที่จะต้องเลยไปแล้วผ่านไปแล้วเราถึงมีพื้นที่ในการถอยหลังครับ การถอยรถเนี่ยไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องหยุดในตำแหน่งนี้เท่านั้นถึงจะถอยได้ครับ แต่ว่าเราครับสามารถที่จะเลยไปเผื่อได้ครับ เราลองดูครับมือเก่าเขาจอดอย่างไร เขามาฟื้บโฉบทิ่มพวดออกไป เลยเหรอไม่เป็นไรเขาถอยย้อนกลับมา มันเร็วกว่าการที่เขามาถึงยังถึงยังหน้าใช่หรือเปล่านะก็อีกนิดดีกว่านะเอ้ยไม่พอ มันเร็วกว่าแบบนี้เยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นครับเราเผื่อไปเลย เผื่อไปให้เราเห็นว่าท้ายรถเราเนี่ยครับมันเลยช่องจอดนั้นไปแล้ว คราวนี้ครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะบังคับรถหมุนพวงมาลัยเข้าไปได้ไหม ถ้าวิธีที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นวิธีที่เราค่อยๆไหลรถช้าๆ หมุนพวงมาลัยบังคับไปอยากไปตรงไหนบังคับไปค่อยๆถอย ค่อยๆหมุนไป จะทำให้เรารู้ทิศทางครับ เราเลยมาแล้วไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะต้องหมุนสุดอย่างเดียวเท่านั้นครับ ไม่ใช่มันคือการถอยบังคับประคององศาไปจนเข้าช่องนั้นครับ เอาละครับ และนี่ก็คือ สิบ คำถามยอดฮิตของมือใหม่ มีข้อไหนตรงใจทุกท่านบ้างไหมครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยตอบผมได้เลยนะครับ ผมก็หวังว่า สิบ คำถามนี้ก็สามารถตอบคำถามให้ทุกท่านช่วยให้ทุกท่านสามารถขับรถได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่ต้องท่องจำเลยนะครับ ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเคย แล้วช่อง Drive Kengd มี Super Thanks แล้วนะครับ ถูกใจมากๆ กดสนับสนุนช่องได้โดยตรงเลย งั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับ ขอให้ปลอดภัย สวัสดีครับ